ขอถามตรงๆเลยค่ะ คุณต้องพูดจาแรงๆแบบนี้ใส่ผู้หญิงของโยทุกคนเลยเหรอ
อะไรนะ
ก็ทุกครั้งที่โยมีแฟน คุณต้องร้ายแบบนี้ใส่แฟนโยทุกคนเลยใช่ไหม
ก็ไม่ทุกคนหรอก เฉพาะคนที่ฉันคิดว่าไม่เหมาะสมเท่านั้นนะ
นี่คุณเพิ่งเจอหนูวันแรก คุณตัดสินหนูแล้วว่าหนูไม่เหมาะสม
ฉันรู้จักเธอมาก่อนหน้านี้ละ
อะไรนะคะ
ก็ตั้งแต่โยบอกฉันว่าเขามีแฟน เธอคิดเหรอว่าฉันเนี่ยจะไม่ตามสืบว่าแฟนของเขาเป็นใครมาจากไหนทำอะไร เอาเป็นว่าเธอถามฉันมาดีกว่า ว่ามีอะไรที่เกี่ยวกับตัวเธอที่ฉันไม่รู้บ้าง ไม่ว่าจะเป็น กำพืชเธอ นิสัยเธอ
งั้นหมายความว่า คุณก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าหนูไม่มีพ่อไม่มีแม่ รู้ว่าชีวิตที่ผ่านมาของหนูทั้งหมดมันลำบากยังไง แล้วคุณจะถามทั้งหมดเพื่ออะไร
ฉันก็แค่อยากจะทำให้เธอได้คิด ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เธอเหมาะกับลูกชายฉันจริงไหม
นี่คุณล้ำเส้นเกินไปแล้วนะคะ
ความเป็นห่วงที่แม่มีให้ลูก มันไม่มีคำว่าล้ำเส้นหรอก
ทานกลับก่อนนะโย
เดี๋ยวก่อนทานเกิดอะไรขึ้น
ทานอยากกลับแล้วให้ทานกลับเถอะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นนะลูก
ทานเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยสบายค่ะ ปล่อยเขากลับไปเถอะ
งั้นเดี๋ยวโยไปส่ง ไป
ทานขอบคุณคุณพ่อนะคะที่ต้อนรับทานในวันนี้ ทานไม่สบายจริงๆค่ะขอตัวนะคะ
ผมไปส่งทางก่อนนะครับ
คุณไปทำอะไรกับหนูทานมา
ฉันเปล่า
ผมรู้ทันนะ
ฉันก็รู้ทันคุณเหมือนกัน
คุณพูดถึงอะไร
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าๆยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น แค่มือที่สาน